โอ้โหศพตรงนี้เยอะเลย
อ้าวกูเกิดไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้บ
แม่งสีดำโอ้เอาอีกแล้วเออไอ้เหี้ยตอนไหนจะชนะนี่ เออแพ้ตลอดเลย
เรากูมาหมกป่าไอ้สัตว์อ๋อชุบกูเฉยเอ้าใช่ไหมน่ะ
สีดำโคตรกาก
ดำเราเรามันไม่ไหวนะเว้ยไอ้เหี้ย
มึงเล่นแยกกันไหนเชี่ย
พี่กูไม่ได้เข้าไฟเลยนะเว้ยมัวแต่ไปเก็บปืนแม่งไอ้เหี้ยปืนแม่งน่ารำคาญ
ตายป่ะเพ่
อ่ะเอ้ยกูโดนไล่
แม่งโง่ไอ้เหี้ย
โง่สีขาวตามันบอดเหี้ยมันขับรถไม่มีตา
จริงลุง
นี่ไงโดนกูชนไปดิเหี้ยโดนกูหาม
อ่ะเพื่อนไอ้เหี้ยมึงตีกู
อุ้ยกูตาย ตายเม็ดเลย โอ้สภาพสีดำไอ้เหี้ยเอาอะไรไปสู่วะแต่คนเหี่ยไปทั้งหมดนะ
กูเกิด หาช่วยเพื่อนก่อน
สวยแก
โอ้โหไอ้เชี่ยจบเลย
สุดยอด สุดยอดไอ้เหี้ย สวยเพื่อนเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน ไอ้เหี้ย
พวกพี่มานอนอะไรตรงนี้
โดนไม้เหี้ยนั่นแม่งทีเดียวเลย
เนี่ย
ไม่เกย
เกิน
หัวกูแหลมออกไปจากรถไอ้เหี้ย
นี่
ไอ้แกมาชุบกูไอ้แก ไอ้แกไอ้แก ไอ้แกสวย
เอาเพื่อนยิงไหมอ่ะ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมียศประดับบ่ามันด้วยว่ะไอ้เหี้ยมันมียศประดับบ่ามันด้วย สวยมันยิง อุ้ย สวยกูเกิด ไปชุบต่อเลยเพื่อน สวย
เอา
ชุบหลอกไอ้เหี้ยไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยปืนแม่งไปตายไหนหมดก็ไม่รู้
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้แกโดนอีโมไอ้แกตายไอ้แกตาย
ยัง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 
ตาย
โอ้ยเหี้ยเลือดหมด เลือดกูหมด
วีได้ละมั้งไอ้พวกแพ้ขี้แพ้ไอ้พวกขี้แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่งโชว์ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ กูจะไม่ตายอ้าวไอ้เหี้ยรีห้องเฉย เว้ยกูกำลังจะเล่นเลย
อ้าวพี่ชายนอนทำไมอ่ะ ง่วงเหรอ
โอ้กูกูกูแอบนะกูเล่นปืนนะเดี๋ยวกูค่อยเข้าไปช่วย
ปืนง้อไอ้เหี้ย
กูถ้าปืนมันมีอีโมได้กูสู้ตายเลยอะกูบอกแค่นั้นอะ
ยิงหัวเลยอ่ะพี่
พ่อมึงกับพี่
เอาพ่อมึงอะไอ้ยใครใครชนปั๊มอย่างโง่อะ
ไอ้เหี้ย
ใครชนปั๊มมาอย่างโง่อะ
พี่วาโลป่ะเนี่ยพี่ยิงเหี้ยอะไรไม่โดนเลย
อะไรไม่
โอ้ยเหี้ยเพื่อนกูอย่างโง่เลย
แล้วตัวมันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไอ้เหี้ยลกทับเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
โง่จัดไอ้สัตว์แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยโดนกูหมดไอ้สัตว์ มาดิเหี้ย มาดิสัตว์ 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 โอ้โหสภาพสีดำหายหมดเลยโอ้ กูจะสู้ไงเนี่ย
อืม เฮ้ยโอ้เจ๋ง
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งแทงเอาแทงเอาแทงเป็นกบเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮีย
อันนี้ตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อื้อหือ
สีดำอย่างไก่เลย
โอ้ พอเลยไอ้เหี้ยมาเล่นต่อเพื่อนเอาห้องไหน
ต้องไงอะฮะสามสามเก้าห้าศูนย์
สามสามเก้าห้าศูนย์ สามสามเก้าห้าศูนย์มา ชอบมา ลามากูยังไม่กูยังมั่นใจในสีดำต่อไปไอ้เหี้ยกูจะอยู่สีดำต่อไปกูยังมั่นใจสีดำ
ไม่เห็นได้ยินเสียงใครในเกมอะ
อะไรนะเพื่อน
ไม่เห็นได้ยินเสียงใครในเกม
เซิร์ฟมันแตกหรือเปล่าทำไมมันนิ่งๆกันเนี่ยอ๋อ
ยืนเอือกัน
เอ้ามึงดูดิ ไอ้เหี้ยมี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 เราขยับอยู่สองคนฝั่งมันนิ่งกันหมดเลยฝั่งเราก็นิ่งด้วย
เอ้าฮัลโหลครับเซิร์ฟแตกแล้วครับเนี่ยทำไมนิ่งกันอะ
ไม่แตกครับพี่ไม่แตกครับพี่
อ๋อ
กูจะกูจะหลุดเลย
เดี๋ยวหัวก็แตกครับพี่นิดเดียว
ฮัลโหลครับ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่พี่
ว้ายน่ากลัว
เฮ้ยใช่ไอ้
ฮัลโหลครับ
ใช่ไอ้มันเล่นปืนตาที่เดียวปะมึงถามมันดิ ไอ้หัวทองอ่ะ
อันนี้อันนี้ใช่ใช่เล่นปืนตาที่แล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมเพิ่งมาเล่นนะพี่
อ๋อ
ฮัลโหลพี่
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสปายครับ
สปายเหรอครับ
ใช่ครับ
ขอกินหน่อย
อายุเท่าไหร่ครับ
อ้าว
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่พี่
สิบสิบเจ็ดครับ
อ๋อสิบเจ็ดก็โตแล้วนี่
โตแล้วครับ
มีแฟนนะครับเนี่ย
ยังไม่มีครับ
มีผัวยังครับ
ยังไม่มีครับ
แล้วแม่ให้มีหรือยังครับ
แม่ยังไม่ให้มีครับ
ทำไมอะครับ
ก็แม่ยังไม่ให้มีอ่ะ
งั้นผมขอเป็นได้เปล่า เอาป่วยกูแล้วคุยเลยสัส
พี่ไม่มีปืน
ไม่มีปืนอ๋ออาเจ๋ง
เอาปืนไม่มี เนี่ยรถไอ้สี่ประตูแม่งอย่างแรงไงไอ้เหี้ยกูชอบเสียงเนี่ย
ใช่เหรอ
เสียงรถแม่งโคตรแบบ กูเกลียดด่านนี้ที่สุดเลยไอ้เหี้ยแหลกชิบหายด่านเนี่ยมึงว่าปะ
เหลืออยู่สามสิบเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยด่านนี้แม่งแหลกกับเพื่อนเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
โอ้ยอย่างนี้มึงก็ลงมาฆ่ากูเฮ้ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอลุง
อะไรวะ
มึงไปหาว่าเขาใครลุงไอ้เหี้ย
เอาถืออาวุธก่อนได้ไหมล่ะไอ้สัตว์อีก
ได้ครับลุงได้ได้ลุง
ปั๊มกันพี่
ไอ้ยลุงขี่รถอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอย่างแหลกเลยไอ้เหี้ยกูไม่
กู
เอาอยู่นะ
ค่ะว่าไง
สีขาวชุบหน่อย สีขาวชุบหน่อย หน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อน เฮ้ยพูดมากว่ะ
ไอสัตว์แป๊บ
โอ้ยเยอะเกิน
เปลี่ยนสีแล้วเนี่ยโอ้โห
เอาหนูไม่รู้ว่าพี่มาไง
กูตายเลยแหละคือมึงพูดมากไงบอกเลยอย่ากวนอย่ากวน มึงกวนอ่ะไอ้เหี้ย อย่ากวนอย่ากวน ดูกูตายเลยมันลากกูเนี่ยโอ้ย
มันลากลาก
โหลพี่สาวชุบก่อนพี่พี่
ไอ้นี่ใจดีอยู่จำหน้ามึงไว้
ขอทองชุบหน่อยเพื่อน
ได้ครับผม
ตายน่ะเพื่อน
เดี๋ยวผมชุบให้เอา
ใช่ เอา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 มา
เร็ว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 ชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนสวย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 พี่หัวทองพี่สุดหล่อพี่ชายของผม
สับสับปะเลอเกิดแล้วสับปะเลอเกิดแล้ว
เอ้าไอ้สัตว์หลอกกูชุบนี่หว่าเหี้ยมากระทายก
ลีเหอะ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 
ไอ้เหี้ย
ลีเหอะลีเหอะ
ลีหูลีหู
เฮ้ย
พี่ลีหูเหรอพี่
เราผู้ใหญ่บ้านไม่เก็บ
ของมึงเฮ้ย
ขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ตัวไม่น่ารักอ่ะ
ขอโทษได้ไหม
ขอโทษได้ไหม
มึงเปิดแอคโค
ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมพี่มันบอกกูไม่เลยเท่าไหร่ เสียงไอ้เกียร์กูเป็นไงวะ
เสียงโคตรดังอะไอ้สัส
ใช่
ดี
อ๋อมันเรียกกูมากระทายกด้วยไหมเหี้ย
เพื่อนชุบอยู่ใจเย็นก่อน
เนี่ยหนอตีหัวกู
ใจเย็นก่อน
มันเต็มระบบกันจังวะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนฮัลโหลเอ้ยบอกเออชุบก่อนมึงตีมึงตีมึงจะชนหา
ใช่ครับพี่สาวของผม
ตบหัวทิ่มเลย
อ๋อกูโดนเฮียอะไรดิสัตว์ มา
ฮัลโหลสีขาวสีขาวชุบหน่อย
สีขาวไม่ดับ
ลากเลยโอ้ย
ไม่ดับขยับแจ็ค
สีขาวอย่าอีโก้ดีสีขาว
ไม่ดับขยับแจ็คไม่ดับขยับแจ็ค
สีขาวอย่าอีโก้ได้ไหม
จริงครับ
ดี
สีขาวไม่ดับสีขาวไม่ดับ
คนนี้ใจดี ฮัลโหลมีจะแทงมี
ฮัลโหลมึงไม่มึงไม่เกิดเหรอฮัลโหล
ชุบซี่
อุ้ยรอบสองแล้วเนี่ย
ไอ้ฮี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  โอ้โหแม่งแทงกูอย่างเดียวเลยเพื่อนจุ๊บหน่อยเพื่อนบาลอน
อะ
เออ เรียกพวกมันมารีหูดิ
สวยเพื่อน น่ะน่ะน่ะเราอีโก้อะเราไม่ชุบเพื่อนอะเราอีโก้
เปลี่ยนอะไรพี่ไม่เปลี่ยนหรอกไม่เปลี่ยนหรอกเชื่อผมดิ
ตะโกนตะโกนเร็วตะโกนเร็วตะโกนเร็วเพื่อน
เฮ้ย เหี้ย
กูตีตายสอง อุ้ยขึ้นมา สวย
ดับเพื่อนดับช่วยเพื่อนดับช่วยเพื่อน
พี่พี่ชุบต่อพี่พี่ชุบอีกพี่พี่ชุบอีกพี่พี่
สีขาวสู้ไม่สู้
ไม่สู้
คุยไอ้กระจอก
ชุบกูก่อนก่อนกระจอกอะ
เฮ้ย
สวยมากสุดหล่อบดิน
บ่อดินอะไรกูบ่อน้ำมัน
บ่อดิน
บ้านกูกูบ่อน้ำมัน
บ่อดิน
ซันตาเมียว
บ่อศพ
เนี่ยพ่อมึงอ่ะ
โอ้
โอ้ย
พี่สาว ไปเพื่อนชิวๆเพื่อนชิวๆเพื่อน ชิวๆที่นิวยอร์กเพื่อนเอาไอ้เหี้ยกูลองชุบเลย
เฮ้ยไม่ลั่นลั่นมึงบ่อยเพื่อนชุบมึงดิไอ้สัตว์
ได้พี่ชายได้พี่
สวยมากระทายกกู
โอ้ยโทษพี่ กูชวนคนมั่วเลยอ่ะ ไม่กูดังหรอวะกูว่ากูเบาแล้วนะ
ดังดัง
ตัว
เล่นสี่แยกเล่นสี่แยกเล่นสี่แยก เดี๋ยวไม่เล่นว่ะไอ้เหี้ย
ลงเพื่อนลง ลงเว้ยสีดำลงสีดำลงเพื่อนสีดำ สีดำมาเล่นมันที่ที่เดียวกันที่เดียวกันดิเพื่อนสีดำมาเล่นที่เดียวกันเพื่อน
เงียดิโอ้ย
สีดำชุบเพื่อนสีดำสีดำชุบเพื่อน สีดำชุบเพื่อนสีดำสีดำชุบเพื่อนสีดำมาเล่นที่เดียวกันเพื่อนสีดำชุบเพื่อน สีดำชุบเพื่อนสีด
อันนิโมส โอ้ยเพื่อน
ำโอ้ยไอ้เหี้ย
โดนเพื่อนอย่างเดียวเลย
กูกูไม่โดนหรอกสีดำโดนเพื่อน
สีดำชุบเพื่อนหน่อยสีดำสีดำชุบเพื่อน
อ่ะ
สีดำทำดีเว้ยสีดำสีดำข้างหลังข้างหลังเพื่อน มันจะไปชุบข้างหลังเพื่อนมันจะไปชุบข้างหลังเพื่อนสีดำสีดำสีดำ ไปชุบดิไปไปปิดตัวชุบเพื่อนไปปิดตัวชุบเพื่อนสีดำสวยเพื่อนสวยเพื่อน
ฮัลโหลสีดำทั้งหมดกด เอฟ หก กด เอฟ หก
สีดำกดตายเพื่อนสีดำกดเอ็มหกเพื่อน เอามันเพื่อนเอามัน
หกเป็นสูตรก่อนเลยหกเป็นสูตร
เออสวยพี่สวย
สวย
สวยก็ไป
สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน
สูตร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 
กด เอฟ หกดิพี่กดดิกด
สูตรสูตร
กูจะไม่พูดละตานะไอ้เนี่ย
ยังคนดังอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาของขวัญอะไรพี่เอาของขวัญอะไร เอาอะไร เอาอะไรพี่ มันดังหรอไม่ดังนะ
ไปแล้วกูลงแล้วพี่กูลง
เฮ้ยมึงจะชนหาแม่มึงเหรอวะ
สีดำลงสีดำลงเพื่อนสีดำลง
เฮ้ยมันกระยกมึงบอกเพื่อนรวม
สีดำลงสีดำลงเพื่อนสวย
เฮ้ยเหี้ย
เอาขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษที่ทำตัวไม่น่ารักอ่ะ ขอโทษได้ไหม ไปกินอาร์วีเหรอพี่
ตัวเดียวตามกันเฮีย
ที่ผมได้ไง
ขอโทษได้ไหมไอชานนท์ ไอชานนท์ชานนท์เพื่อน
มึงไม่ได้ตีกูอย่า
กูตีมึงไอ้เอ๋อ
ชานนท์ตีเราทำไมเอ้า
โหลเพื่อนขอโทษเดี๋ยวชุบเองชุบเองชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วโหลชุบแล้ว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  เออ
วันกด เอฟ หก
สีดำชุบเพื่อนสีดำสีดำเลยชุบเพื่อนสีดำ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 เลยชุบเพื่อน
สีดำ
สีดำชุบเพื่อนดิสีด
บ้านขอละล่างกว่านี้ เอ้คนละลายกว่านี้ก็
ำอะไรนะพี่
ขอละล่างกว่านี้รับบ้านเลย
ได้
ได้พี่
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมโดนแจ้งไม่เอา
เอ้ยอยู่นะอย่าดิ
อันนิโม
สีดำเลยชุบเพื่อน
อันนิโมสเอ้าอีดอก
สวยอยู่นะ
ไอ้คุยขี้กูเฉยเลย เอามึงรับผิดชอบกูดิ กูทางทางเกมนี้กูไม่ได้ทำตีหรอกนะพี่
ชุบ
ชุบกูชุบกู ฮัลโหลเพื่อน สวย ชานนท์เพื่อนชานนท์ ชานนท์
ไปไหนอยู่นะ
อะไรพี่
อันนิโมส
เฮ้ยเฮีย
เอ้ย
เฮีย
คุยเอ้ยสีขาวไม่ตีกูสองรอบนะ
โทษเพื่อนโทษโทษเพื่อน
หัวมันดูดไหมอะไรหูสาหลบไหม เดี๋ยวตัวพี่จะได้ดูดมีดผมหรือพี่จะดูดจู
ที่รัก
ฮะ
แมงวันมาทำเฮียมึงวะ
ใครแม่งเสียง โอ้ยกูโดนลุม
เออ
ไอ้เล่นดิเล่นไม่ขึ้นกันนึง
เอฟหกลาสกินฟรี
สกินอาร์วีเหรอพี่
เฮียกูโดนลุมอีกแล้วไอ้สัตว์
สีดำไม่ไหวสีขาวจึงจัดเลย
เอฟหกลาสกินฟรีครับ
skin Free Fire มีไหมครับมีครับเอาเลย นี่กูรวยอีกไอ้สัตว์
ฮัลโหลพี่สาวชุบหน่อยพี่พี่สาวพี่สาวไปไหน สาวสัตว์
มาพี่ผมชุบเอง
มามามาชุบผมหน่อย
ฮัลโหลอยู่นะอยู่นะ
ตัวสวยชุบหน่อยพี่ใครรู้ตัวว่าสวยชุบหน่อย ใครรู้ตัวว่าสวยว่าหล่อชุบหน่อย
ชุบใหม่อ่ะพี่เป็นคนละฝั่งกับหนูอ่ะ
เร็วพวกเดียวกันเนี่ย
สวย
สีเดียวกันและหนูสีขาวพี่สีด
ไม่ไม่ถึงพวกเดียวกันไง
ำไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวได้ไงวะ รัด
สีดำไม่ไหวสีขาวตึงจัด มันจะรู้ไหมเนี่ยกูอยู่สี
เออ เออ
น้อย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 
โทษเพื่อน
มาแล้ว เอ้าเฮ้ยกูอยู่ในบ้านเฮ้ยอุ้มหน่อย เฮีย ทางไหนอ่ะ นี่อ่ะ เอาจบแล้ว
โอ้ย โทษเพื่อนเราไม่ได้ตั้งใจ หัวนายมาดุดไหมอะเพื่อน
เฮียนี่ เชี่ยหัวแดงเนี่ย เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ตัวยังแปลกเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยสีดำไปไหนหมดวะไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้สีดำเล่นโคตรกากอ่ะไอ้เหี้ย
จริงพี่ชาย
มึงอ่ะมึงเลยมึง
มึงอะมึงอะตัวดีเลยมึงอะ
มึงอะตัวแรกเลยมึงอะตัวดีเลยตัวพูดเมื่อกี้
เหี้ยอย่างกาก
มึงก็เปล่าไอ้ครู
มึงก็แบบ
อ้าวไม่ด่ากัน ที่รักขึ้นมาที่รักที่รักขึ้นมาที่รักที่รักขึ้นมา ที่รักขึ้นมาที่รักขึ้นมาขึ้นมามา
เหี้ยอายุสิบเจ็ดใช่ไหมนะ
นั่นแหละนั่นแหละขอโทษได้ คือคือเราขอโทษได้ไหมที่ชนอ่ะขอโทษที่ทำตัวไม่น่ารักขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม มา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 ลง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 สีดำเล่นกลมเกลืนกัน
ฮัลโหลแฟนใครเนี่ย
อ๋อไอ้สัตว์มาดิดิเอาก่อน
ตีตายแล้วแฟนใครเนี่ย
เอา ความเร็วน่าจะไม่ถึงมา
ใครใครเป็นผู้ที่อะไรวะ
โดนกูอีโมส
เฮ้ยเหี้ย พ่อมึงอ่ะ
โอ้ยสีดำแม่งไม่ไหวสักตาเลย
เลยถีบดิถีบดิถีบดิถีบ
ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย
สีดำไม่ไหวสักตาเลย เฮ้ยพี่
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เอาคุย
เฮ้ยคนนี้ใจดีนี่หว่า
อ๋อ
จำได้
ใช่ครับช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
อีอ้วน
กูอย่างเดียวเลยบักซัด
เอาบักซัดเนี่ยเดี๋ยวกูไม่ชุบนะทีหลังนะไอ้ห้ำดำ
เฮ้ยโทษพี่โทษพี่
เฮ้ยดำช่วยผมดำช่วยผม
มาแล้วเว้ย
ดำ
เฮ้ย
เฮ้ยกูให้ชุบกูให้ชุบคนนี้กูให้ชุบ
พูดเล่นพูดเล่นพี่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ไม่มึงให้ชุบมึงปิดไม่เป็นเพื่อนเอางี้ดีกว่าเว้ย
เอาคนนี้เขาใจดีกับกู
ใช่ครับใช่ใช่
รวมกันหน่อย
ต่อยไปต่อยอย่างนั้นดิ
ขาดสองคนแล้วไหวไหมด
คนคู่อะไรวะ
ใจเย็นลุง
ไหวแต่แพ้ทุกตายเฮีย
อุ้ยมึงจะชนเอ้ยอ่าไม่เป็นไรคนนี้ใจดี
ตาป่ะไอ้เหี้ยมีขับรถมีตาป่ะ
กูกู
แล้วพี่โชว์ทำเหี้ยอะไรวะ
คืออะไร
กูโดนรถชนตายโดนรถชนตาย
กูพีชีพกู
ชุบหน่อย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 โดนรถชนตาย
พีชีพ
เออ
เราขอโทษเพื่อน
ชุบชุบเพื่อนฮัลโหลเฮ้ยสีขาวใช่ดีเราจะได้ยินเราเหรอเพื่อนจะได้ยินเราไอ้ตาตีมันได้ยินกู ใจดีใจมึง
สวยไอ้เฉียวเพื่อนไอ้เฉียวเพื่อน
ไอ้เหี้ย
จะลีหาพ่อมันเหรอวะ
จริงจริง
โว้ย อะไรกันวะ
เอ้าไปห้องไหนกันนะ
ไม่รู้อ่ะ
สามหนึ่งสองสามเจ็ด สามหนึ่งสองสามเจ็ด โอ้ยเหี้ยเต็มไปซะ
อะไรนะ สามหนึ่งอันนี้เต็มเหรอ
เต็มเต็ม เย็ด เล่นบอลลูนเฉยเหี้ย
ไหนเพื่อน
ห้องไหนอ่ะ
เสียงมึงเบาอีกแล้วไอ้เนี่ย
เหรอ
เออ นี่มา เดี๋ยวกูไปเปิดไฟแบบ
โอเค ฮัลโหลพี่ชาย
ไม่ค่ะ
<laughs> เล่นห้องไหนกันล่ะครับ
อะไรนะครับ
เล่นห้องไหนกันล่ะครับ
รอเขา
เออเล่นห้องไหนกันวะ
อ๋อรอครับเหรอครับ
ใช่
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
มึงได้ stream ไหมมึงได้ stream ไหม
ไม่ไม่กูอัดหน้าจอเฉย
ห้องน้ำได้ไหมคะ
โอ้ยมันไม่ stream อะ
ๆฮะ ไม่ได้ครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
ห้องผมมีแต่สังกะสีอ่ะ
โอ้โห
<laughs> จะมาเล่นหรือเปล่าอ่ะ ไม่มี
ได้หมดเลยครับ
มันก็จะอบอบอ้าวหน่อยนึงอ่ะอืม
ไม่เป็นไรได้หมดเลยครับ
อืม จะมาเล่นอะไรหรอครับ <coughs> เฮ้ยคนที่ถ่ายรูปเขาอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
น่ะ เขาอยู่ไหนอ่ะ
ในใจผมไม่ได้
ว้าย เอาดี
ว้า
อันนี้พี่ชายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อชื่อจอนนะครับชื่อจอนเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
อ๋อไปไหนอ่ะไปขี้หรอ ไอสัตว์หนีกูเลย จะรู้อะไรไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย เอ้ยไอ้สัตว์ อ่ามาดู
อืม
เนาะ
ว่าไงเพื่อน
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน
ฮะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน
โอเคโอเค It's me in all the off off off.